สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเราจะมาวิเคราะห์อาร์เซนอลต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซแล้วก็ทำการแข่งขันวันที่ สิบห้า มกราคมเวลาตีหนึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยแล้วก็ทำการแข่งขันที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม เรามาดูสถิติที่น่าสนใจก่อนการแข่งขันของทั้งคู่ครับ สถิติในการพบกันของทั้งสองทีมในลีกพบกันทั้งหมด สี่สิบ นัดอาร์เซนอลชนะไป ยี่สิบสี่ นัดเสมอ สิบสอง นัดแพ้ สี่ นัด สถิติ Head to Head หก นัดหลังสุดครับอาร์เซนอลชนะไป สอง นัดเสมอ สาม นัดแพ้ หนึ่ง นัด เจ้าบ้านอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน สำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัดยิงได้ สิบ ประตูเสียไปทั้งหมด สี่ ประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้าน แปด นัดชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สี่ นัดยิงได้ เก้า ประตูเสียไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูเก็บได้ สิบ คะแนน ต่อไปเรามาดูสถิติของคริสตัลพาเลซครับผู้มาเยือนตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงานห้านัดหลังสุดครับชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัดยิงได้ สี่ ประตูเสียไป สิบสอง ประตู สำหรับปีนี้เล่นเป็นทีมเยือน แปด นัดชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สี่ นัดยิงได้ สิบสี่ ประตูเสียไปทั้งหมด สิบสี่ ประตู อาร์เซนอลนัดที่แล้วออกนอกบ้านไปชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สี่ ประตูต่อศูนย์นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างมิเกลอาร์เตต้าน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยให้โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่และก็กานิสซากาจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับส่วนเอมิลสมิธโรแล้วก็ปีแอร์เอเมริกโอมามิยองแล้วก็กูบาโยซากาจะลงเล่นเป็นสามตัวรุกของทีมหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับอเล็กชองดากาเซตกองหน้าของทีมในการยิงประตู คริสตัลพาเลซนัดที่แล้วลงเตะในบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างรอยเฮนสันน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง ซึ่งจะให้เจมแมคคาที่ลูกามิลิโวเยวิสจะลงเล่นเป็นกองกลางส่วนเจฟฟรีย์ชลุปแล้วก็เอเบเลซี่เอเซ่จะลงเล่นเป็นปีกซ้ายและขวาหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับเวนเฟสซาฮาและก็คริสตยองเบนเตเก้สองกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตู อาร์เซนอลฟอร์มกำลังเข้าฝักมาแล้วสามนัดติดนะครับทำให้อันดับพ้นจากโซนท้ายตารางนัดนี้ไม่มีนักเตะได้รับบาดเจ็บเพิ่มทำให้สามารถจัดตัวหลักลงอย่างเตรียมอัตราศึกมาเจอกับคริสตัลพาเลซครับ เปิดศึกดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอนอาร์เซนอลจะต้องบุกเข้าใส่เพื่อต้องการสามคะแนนเต็มส่วนคริสตัลพาเลซครับจะเล่นเกมตั้งรับให้แน่นแล้วก็รอสวนกลับตามที่ตัวเองถนัดแต่ถ้าเจอกับลูกบดลูกตื้อของเจ้าถิ่นนะครับก็น่าจะอุดไม่อยู่อาร์เซนอลก็น่าจะสามารถชนะคริสตัลพาเลซไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับเกมนี้